ทันทีที่คุณเห็น New สองพันยี่สิบหก Honda Wave หนึ่งสองห้า ไอ ในโทนสีม่วงและขาวคันนี้คุณจะรู้สึกได้ทันทีว่านี่คือรถที่ทำให้ทุกการเดินทางธรรมดากลายเป็นความรู้สึกพิเศษขึ้นมาทันที นี่ไม่ใช่แค่รถใช้งานทั่วไปแต่นี่คือภาพใหม่ของความสวยงาม ประหยัดและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวันอย่างแท้จริง และวันนี้เราจะพาคุณมาดูทุกมุม ทุกจุดเด่นและทุกสิ่งที่ทำให้รุ่นนี้ยังคงเป็นตัวท็อปในคลาสของมันเหมือนเดิม ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง WA Auto Review และถ้าคุณเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวใหม่ๆของเรา Honda ยังคงรักษาภาพลักษณ์ด้านความทนทานและความคุ้มค่ามาโดยตลอด แต่สิ่งที่ทำให้ Wave หนึ่งสองห้า ไอ รุ่นปี สองพันยี่สิบหก เด่นขึ้นมาทันทีคือดีไซน์ใหม่ที่สวยเฉียบกว่าเดิม สีม่วงและขาวให้ความรู้สึกพรีเมียมแบบสง่างามผสมความสปอร์ตอย่างลงตัว สีตัวรถเป็นแบบเงาสะท้อนทำให้มองแล้วรู้สึกหรูหราเส้นสายตัวรถถูกออกแบบให้ดูไหลลื่นตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้าย ทำให้ภาพรวมดูทันสมัยและมีความลู่ลมมากขึ้น ไฟหน้าให้ดีไซน์ที่คมชัดและดูมีเอกลักษณ์ของ Honda โดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืนไม่ว่าคุณจะขี่ในเมืองหรือทางโล่ง ความสวยของรถคันนี้จะยังคงเด่นในทุกจังหวะของสายตา ถ้ามองใกล้ๆคุณจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า Honda เก็บรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ได้ดีมากด้านหน้าถูกออกแบบให้ดูกระทัดรัดและโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้น ไฟเลี้ยวถูกจัดวางอย่างลงตัวและลวดลายสติกเกอร์ใหม่ก็ช่วยเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถ เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี นั่งสบายแม้ต้องขี่ในระยะทางไกล ราวจับด้านหลังก็ออกแบบให้เข้ากับรูปทรงตัวรถ ทำให้ภาพรวมของรถดูสมบูรณ์และมีความทันสมัยมากขึ้น เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Wave หนึ่งสองห้า ไอ ก็ยังคงเป็นหนึ่งในรุ่นที่ทำได้ยอดเยี่ยมที่สุด รุ่นปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ของ Honda ที่ปรับจูนมาให้ตอบสนองได้ดีและประหยัดน้ำมันสูงสุด การเร่งมีความนุ่มนวลควบคุมง่าย และเสียงเครื่องยนต์ก็มีความเรียบเนียนเป็นเอกลักษณ์ รถคันนี้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานทั่วไป การลุยการจราจรหนักๆ หรือการขี่ทางยาวแบบต่อเนื่องเครื่องยนต์ทำงานได้ดีแบบไม่มีอาการหอบหรือหน่วงให้รู้สึกกังวล เรื่องความประหยัดน้ำมันถือเป็นจุดเด่นที่สุดของรถรุ่นนี้ ระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีดที่พัฒนามาใหม่ช่วยให้คุณประหยัดค่าน้ำมันได้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนพนักงานออฟฟิศหรือคนที่ใช้รถทุกวันแบบจริงจัง Wave หนึ่งสองห้า ไอ จะช่วยลดค่าใช้จ่ายรายวันได้อย่างชัดเจน ความสบายในการขี่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเช่นกัน ระบบกันสะเทือนสามารถซับแรงกระแทกได้ดี ทำให้ไม่ว่าจะถนนเรียบหรือถนนขรุขระ รถก็ยังให้ความนุ่มนวลเบาะนั่งอยู่ในตำแหน่งที่กำลังดีทำให้เหมาะกับผู้ขี่ทุกวัยการควบคุมรถก็ง่ายมากน้ำหนักเบาเลี้ยวง่าย และคล่องตัวในการขี่ในเมืองหรือซอกซอยต่างๆ ไม่ว่าคุณจะเจอสภาพการจราจรแบบไหน รถคันนี้ยังคงให้ความรู้สึกมั่นใจและควบคุมง่ายเสมอ ระบบเบรกของรุ่นนี้ก็ไว้ใจได้เช่นเคย ดิสเบรกหน้าและดรัมเบรกหลังให้แรงเบรกที่ดีและควบคุมง่าย Honda ตั้งค่าระบบเบรกให้ตอบสนองดีโดยไม่ไวเกินไป ทำให้ผู้ขี่รู้สึกคุมรถได้ทุกสถานการณ์ เรื่องความทนทานก็ถือว่าเป็นจุดแข็งสำคัญ รถรุ่นนี้สามารถใช้งานหนักได้เป็นเวลานานโดยไม่ต้องซ่อมบ่อย และวัสดุที่ใช้ก็ถูกออกแบบให้ทนต่อสภาพอากาศและการใช้งานจริงในชีวิตประจำวัน ในด้านความคุ้มค่า Wave หนึ่งสองห้า ไอ ยังคงเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุด ช่องเก็บของใต้เบาะมีขนาดพอเหมาะสำหรับสิ่งจำเป็นต่างๆ แผงหน้าปัดอ่านง่ายทั้งกลางวันและกลางคืน และตำแหน่งของถังน้ำมันก็ใช้งานสะดวก ทุกอย่างถูกวางมาเพื่อให้ตอบโจทย์ผู้ใช้จริงมากที่สุด สรุปแล้ว Wave หนึ่งสองห้า ไอ ปี สองพันยี่สิบหก คือรถใช้งานที่ครบเครื่องทั้งในเรื่องดีไซน์ ความประหยัดความสบายในการขี่และความทนทานสีม่วงและขาวช่วยให้ภาพรวมดูพรีเมียมและแตกต่างจากรถทั่วไปบนท้องถนน เหมาะกับคนที่ต้องการรถที่สวยประหยัดดูแลรักษาง่ายและใช้งานได้จริงในทุกวัน ขอบคุณที่รับชม WA Auto Review และถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันในรีวิวถัดไปครับ